นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากหอยสังนะครับได้รับสืบทอดพลังจากผู้เป็นแม่อย่างลั่วส่วนตอนนี้หอยสังหรือลั่วซีหยินนั้นก็ได้แข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากมายนะครับกลายเป็นผู้มีพลังอวตารสิบกลีบที่สามารถใช้เพลิงแห่งกรรมนำซ้ำนางยังมีซึ่งอาวุธระดับภัยพิบัติอย่างพินเก้าสายที่เป็นสุดยอดอาวุธของหน่วยวิจัยเทวาลัยที่รวมระดมมันสมองกันสร้างในบรรดาศาสตราวุธทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นเชิด ในส่วนของยู่เฉินซูที่เคยใช้หรือจะเป็นตราพันธนาการนะครับรวมไปถึงอีกหลายๆอย่างก็เป็นผลงานของหน่วยวิจัยเทวาลัยทั้งสิ้นและในบรรดาเหล่ายอดศาสตราวุธนั้นใช่แล้วพินเก้าสายคืออาวุธที่ร้ายกาจและทรงพลังที่สุด ตอนนี้นั้นนะครับลู่โจตัดสินใจที่จะพักต่ออยู่ที่ลานสงครามเทวาลัยอีกหลายวันเขานั้นนะครับจึงได้เลือกที่จะทำสมาธิ ในขณะที่กำลังฟื้นฟูพลังวิเศษให้กลับคืนมา ท่านอาจารย์ศิษย์มาขอพบหอยสังที่ใส่เสื้อคลุมหรูหราเหมาะกับนางนะครับมาขอพบดวงตาของนางสดใสผมของนางถูกมัดรวบอย่างเรียบร้อยสวยงามนางเดินเข้าไปใกล้ก่อนที่จะคุกเข่าลู่โจพูดขึ้นเถอะ หอยสังลุกขึ้นก่อนจะพูดท่านอาจารย์ศิษย์ไม่ต้องการรบกวนศิษย์ไม่ได้ตั้งใจรบกวนท่านลู่โจนั้นสังเกตเห็นความมุ่งมั่นในตาของหอยสังนะครับที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาที่เห็นแบบนั้นรู้สึกไม่คุ้นเคยนอกจากนี้แววตาของนางยังดูเศร้าสร้อยเหมือนกับแววตาของคนที่คิดจะจากไปบางทีสัญชาตญาณที่ลู่โจมีอาจจะผิดไปลู่โจจึงพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยมีอะไรก็ว่ามา หอยสังพูดขึ้นท่านอาจารย์ข้าต้องการไปยังสถานที่ลึกลับสถานที่ที่ไม่รู้จักนั่นความเงียบได้เข้าปกคลุมในทันทีลู่โจพยายามรักษาท่าทีนะครับเขามองไปที่หอยสังก่อนที่จะพูดต่อเจ้าน่ะเติบโตขึ้นแล้วหอยสังยังคงนิ่งเงียบลู่โจกล่าวต่อ ตอนที่ข้ารับเจ้าเป็นศิษย์ในตอนนั้นเจ้ายังเด็กและไม่รู้จักแยกแยะแต่ในตอนนี้เจ้าได้เติบโตขึ้นมาแล้วข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหอยสังสายหน้าศิษย์มิกล้านั่นไม่ใช่ความตั้งใจของศิษย์ ครั้งหนึ่งเองลั่วซวนก็เคยได้รับ เคยต้องการให้ข้าเป็นอาจารย์แต่ข้าที่อารมณ์ของนางไม่มั่นคงข้าในตอนนั้นจึงไม่ยอมรับนางลั่วซวนก็เป็นเหมือนกับแม่ของเจ้า เจ้าที่คิดแบบนั้น เลยรู้สึกติดหนี้บุญคุณนางสินะเจ้าควรจะฟังความปรารถนาของนางและเชื่อในตัวข้าข้าที่ครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่งนางนั้นเคยเรียกว่าอาจารย์กฎของศาลาจินถิงซานมิอาจฝ่าฝืนเจ้าอยู่ในศาลาจินถิงซานมีแต่จะต้องทำตามกฎเท่านั้นลู่โจพูดอย่างไร้อารมณ์ แต่ข้าอยากไปที่นั่นก็เพื่อจะไปหาลู่โจขึ้นเสียงเจ้าต้องการที่จะหาภูมิหลังของตัวเองอย่างนั้นสินะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลู่โจมองเห็นภาพดอกบัวดำทั้งหลายร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้ามันไม่แปลกใจเลยที่หอยสังจะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นค่ะท่านอาจารย์แล้วยังไงต่อ ศิษย์มาที่นี่ก็เพื่ออำลาท่านอาจารย์ศิษย์อยากจะขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับการสั่งสอนที่ผ่านมาลู่โจมองไปที่หอยสังเขาส่ายหัวก่อนที่จะถอนหายใจข้าเข้าใจดีว่าทำไมเจ้าถึงอยากรู้ภูมิหลังแต่เจ้ามีความสามารถมากพอแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นผู้มีพลังอวตารสิบกลีบข้ามั่นใจหอยสังตอบ หอยสังที่เติบโตนะครับมาตามาแตกต่างจากเมื่อก่อนนางไม่ได้ไร้เดียงสาลู่โจลุกขึ้นก็แค่พลังอวตารดอกบัวสิบกีบนั่นนะนะคือความมั่นใจของเจ้าแล้ว ข้าหวังว่าอาจารย์จะเห็นด้วยข้ามั่นใจแต่ถ้าท่านอาจารย์ไม่เห็นด้วยข้าข้าคงหอยสังลังเลโอหังลู่โจขึ้นเสียงนะครับเขายกฝ่ามือของตัวเองนะครับฝ่ามือสีน้ำเงินถูกปลดปล่อยออกมาฝ่ามือสละปัญญาพุ่งไปที่หอยสังหอยสังเงยหน้าขึ้นก่อนจะเผชิญหน้ากับพลังฝ่ามืออย่างกล้าหาญนางใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างที่ลุกโชติช่วงไปด้วยเปยเปลวเพลิงแห่งกรรมรับการโจมตีไว้ได้ตูม ฝ่ามือของของหอยสังนะครับกำลังปะทะกับฝ่ามือสละปัญญาโดยตรงเมื่อเห็นความมุ่งมั่นของหอยสังนะครับที่ยังไม่ลดละลู่โจได้แต่ใช้พลังมากขึ้นไปอีก ตูมเมื่อหอยสังสามารถต้านพลังฝ่ามือสละปัญญาไว้ได้ลู่โจก็ปล่อยพลังฝ่ามืออีกครั้งตูมหอยสังกระโจนขึ้นไปในอากาศนะครับแขนของนางกำลังชาเลือดลมในร่างกายกำลังไหลเวียนไม่เป็นปกติดวงนางดวงตาของนางเบิดกว้างด้วยความตื่นตระหนก นางพ่ายแพ้กับผู้เป็นอาจารย์โดยการเคลื่อนไหวเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเจ้ามีพลังอวตารดอกบัวสิบกีบ เจ้าที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกีบคิดว่าตัวเองเป็นเสือติดปีกหรือยังไงกันลู่โจเดินออกจากโถงนะครับด้วยการเอามือไขว้หลังและความโกลาหลที่เกิดขึ้นเพราะแบบนั้นนะครับยู่ช้างหลงยู่เฉิงไอและเหวินเอ๋อจึงมารวมตัวกันศิษย์น้องเล็ก หอยสังลงสู่พื้นอย่างโซซัดโซเซนางแทบจะทรงตัวไม่ได้ลู่โจหันไปมองทั้งสามคนนะครับน้ำเสียงของเขาเด็ดขาดอย่างที่ไม่เคยอย่างที่ไม่เคยเป็นจะไม่มีใครอนุญาตให้เข้ามายุ่งตั้งนั้นใครก็ตามที่ขัดขวางข้าจะต้องถูกขับไล่ออกจากจินจิงซานในทันที เดิมทีนะครับสาวกทั้งสามต้องการจะขอร้องแทนหอยสังเพื่อให้ลู่โจนั้นปราณีแต่เมื่อได้ยินคำขาดของผู้เป็นอาจารย์ทั้งสามก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหนอีก หอยสังนะครับคงไม่อยากเชื่อว่านางที่พ่ายแพ้ในการเคลื่อนไหวเดียวมันนั้นเป็นอะไรที่ยากจะยอมรับได้แม้ว่าหอยสังจะรู้อยู่แล้วว่าผู้เป็นอาจารย์เก่งกว่านางมากนะครับแต่นางไม่คิดว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้หอยสังตอนนี้เข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นอาจารย์นะครับเข้าใจความรู้สึกของผู้ที่เคยต่อสู้กับผู้เป็นอาจารย์มาบ้างแล้วดวงจันทร์ส่องสว่างไปที่ร่างของลู่โจลู่โจจับจ้องไปที่หอยสังก่อนจะพูดขึ้นข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆหอยสังนะครับทรุดตัวลงกับพื้นนางคุกเข่าก่อนที่จะหมอบลงในทันทีศิษย์ผิดไปแล้วให้อภัยศิษย์ด้วยท่านอาจารย์ติง ได้รับติงภารกิจเสร็จสิ้นได้รับรางวัลแต้มบุญ ห้าพัน แต้มติงปลดล็อกศิษย์ลั่วซีหยินติงสั่งสอนลั่วซีหยินได้รับรางวัลแต้มบุญ หนึ่งพัน แต้ม เมื่อได้ยินเสียงของการแจ้งเตือนจากระบบนะครับหัวใจของลู่โจเริ่มเต้นรัวเขามองไปที่หน้าต่างภารกิจบนนั้นนะครับมันเป็นภารกิจฝึกฝนสาวกทั้งสิบอยู่ลู่โจที่เห็นแบบนั้นอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจรางวัลที่ได้มานะครับปาเข้าไปเกินครึ่งหมื่นนะครับ ใครจะไปคิดว่ามันจะได้มากมายขนาดนั้นหอยสังนะครับก็ไม่ได้ผิดไปซะทั้งหมดการที่นางต้องการตรวจสอบภูมิหลังของตัวเองและทวงความเป็นธรรมให้กับผู้ให้กับลั่วซวนนั้นถือว่าเป็นธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาความกตัญญูนะครับคนกตัญญูแบบนางจะไปผิดได้ยังไงกันดูเหมือนว่านางจะสืบทอดลักษณะนิสัยของลั่วซวนมาจริงๆท้ายที่สุดลู่โจพูดพูดเสริมจะมีหรือที่ข้าไม่เข้าใจความรู้สึกเจ้าแต่เจ้าเนี่ยคิดว่าทุกอย่างง่ายได้เกินไปด้วยพลังของเจ้าในตอนนี้นะเจ้าคิดว่าตัวเองจะตรวจสอบทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าจริงเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะรับมือมันได้หรือเปล่าหอยสังได้ฟังแบบนั้นก็พูดไม่ออกลู่โจยังคงพูดต่ออย่าว่าแต่เจ้าแม้แต่ข้าในตอนนี้แม้แต่ข้าในสถานที่ลึกลับนั่น ในสถานที่ที่ไม่รู้จักข้าก็คงปกป้องตัวเองไม่ได้ แต่แต่ข้าจะปล่อยให้ท่านแม่ของข้าตายเปล่าไม่ได้สาวกอีกสามคนนะครับของลู่โจตกตะลึงลู่โจเหลือบมองไปที่หอยสังหอยสังยังคงพูดต่อท่านแม่ของข้าเสียสละตัวเองเพื่อช่วยข้าแต่หาก ข้าไม่ได้รับบาดเจ็บมาท่านแม่คงไม่ตาย สำหรับเจ้าไม่มีอะไรที่ติดค้างลั่วซวนทั้งนั้นลู่โจนะครับพูดต่อไม่มีทางเลยที่แม่ของเจ้าจะอยากให้เจ้ารู้สึกเช่นนั้นหอยสังตกตะลึงกับคำพูดของลู่โจลู่โจยังคงพูดต่อไปเมื่อฐานพลังการฝึกฝนของเจ้าสูงทรงพอเมื่อถึงตอนนั้นข้าจะปล่อยให้เจ้าไปตรวจสอบภูมิหลังของเจ้าเองแต่ในตอนนี้ข้าไม่อนุญาตเจ้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นในที่สุดสาวกทั้งสามก็ตระหนักได้ อยู่เชิงไฮนะครับศิษย์ลำดับหนึ่งเป็นคนพูดศิษย์น้องเล็กท่านอาจารย์ทำทุกอย่างเพราะหวังดีกับเจ้าถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้มีพลังสิบกีบแล้วก็ตาม แต่แต่ยังไงซะเจ้าก็มีประสบการณ์ไม่มากพอการจะไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักนั้นไม่ต่างอะไรกับการเอาชีวิตไปทิ้งเลย อยู่ช้างหลงที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ดูอ่อนโยนเจ้าจะรีบร้อนทำไมกันศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าเป็นชาววูเฉียนเขาต้องใช้เวลาสามร้อยปีกว่าที่จะคลี่คลายปมในใจได้ส่วนข้าที่เป็นศิษย์พี่รองของเจ้าข้าต้องใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องอายุขัยที่จำกัดมาได้ จะดีกว่าหรือเปล่าถ้าหากจะออกเดินทางในตอนที่ตัวเองแข็งแกร่งและพร้อมกว่านี้หยวนเอ๋อก็พูดแสดงความคิดเห็นเช่นกันศิษย์น้องเล็กข้าคิดว่าศิษย์พี่ทั้งสองนั้นพูดถูกเจ้าเชื่อพวกเขาเถอะหอยสังนะครับดูมือสองข้างของนางหอยสังนั้นคิดว่าการเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมผู้มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวสิบกีบนะครับจะเพียงพอแล้วนางไม่คิดเลยว่าไม่อาจจะต้านทานการโจมตีของผู้เป็นอาจารย์นางไม่คิดเลยว่า จะต้านทานการโจมตีของผู้เป็นอาจารย์ไม่ได้ด้วยพลังที่มีในตอนนี้นางจะไปสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักได้ยังไงกันหอยสังโค้งคำนับต่อศิษย์พี่ทุกคนนะครับก่อนที่จะคุกเข่าให้กับลู่โจศิษย์ไม่ทันยั้งคิดได้โปรดยกโทษให้ศิษย์ด้วยท่านอาจารย์ ในเมื่อเจ้าเข้าใจก็ดีแต่ถ้าหากเจ้ายังกล้าไปสถานที่ที่ไม่รู้จักนั่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้าข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ศิษย์เข้าใจแล้วเจ้าสืบทอดพลังของลั่วซวนมาก็จริงแต่เจ้าไม่ได้สืบทอดสติปัญญาของนางมาข้าจะทนดูเจ้าเดินทางผิดได้ยังไงลู่โจพูดอย่างผิดหวังนี่คือบทเพลงที่ข้ามีเอาไปฝึกฝนซะลู่โจหยิบบทเพลงผู้เดินทางไกลนะครับผู้เดินทางจากในแขนเสื้อก่อนที่จะโยนมันให้กับหอยสัง เป็นเพราะลู่โจนะครับไม่ได้มีความเข้าใจในด้านดนตรีสูงส่งเพราะแบบนั้นเขาจึงได้คัดลอกบทเพลงให้กับหอยสังเท่านั้นหอยสังที่เห็นความหวังดีของผู้เป็นอาจารย์นะครับได้รู้สึกละอายใจมากขึ้นนางก้มศีรษะข้าจะจดจำคำสอนของท่านอาจารย์เอาไว้ข้าจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดติงสั่งสอนลั่วซีหยินได้รับแต้มบุญหนึ่งพันออกไปได้แล้ว ลู่โจโบกมือนะครับ ยวนเอ๋อวิ่งไปหาหอยสังนางประคองหอยสังขึ้นมาจากโถงดาราก่อนจะก้าวออกไปด้วยกันลู่โจมองเห็นแสงจันทร์นะครับเขาคิดมาตลอดว่าสาวกผู้มีอายุน้อยที่สุดของเขาควรน่าจะเป็นห่วงน้อยที่สุดเขาไม่คิดเลยว่าหอยสังจะเป็นคนที่ต้องห่วงมากที่สุดในเวลานี้แต่เมื่อไปยังดินแดนแห่งความว่างเปล่าได้พวกเขาจะต้องเจอปัญหา